สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมคอนโดห้องที่โครงการบ้านสาทรเจ้าพระยานะครับ ห้องนี้จะเป็นห้อง combine นะครับ ก็คือจะเป็นสองห้องตีทะลุกัน ซึ่งตกแต่งข้างใน อันนี้เพิ่งจะ renovate เสร็จนะครับ เป็นห้อง สองร้อย ตารางเมตรครับ ห้องตกแต่งสวยมากๆ เข้ามาก็จะเป็นในส่วนของตัวเขาครัวโชว์ครับผม อันนี้ทำเป็นครัวแบบประกอบหนักๆได้เลยครับ มีเตาไฟฟ้าแบบสี่หัว แล้วก็มีระบบดูดควันด้านบนนะครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ล้างจานอยู่ฝั่งนี้ครับ ด้านบนก็จะเป็นตู้เก็บของลอยครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ครับ ติด chandelier สวยงาม ทีวีเรามีติดตั้งเพิ่มให้นะครับ ห้องนี้เพิ่งจะ renovate เสร็จก็เลยยังไม่ได้เอาเครื่องใช้ไฟฟ้ามาลง พวกทีวีตู้เย็นตรงนี้มีมีเอามาเพิ่มให้นะครับ ตรงทางเข้าจะมีห้องข้างๆ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นห้องห้องเก็บของก็ได้ครับ ห้องเก็บรองเท้าได้หมดเลยครับ หรือว่าจะเป็นห้องแม่บ้านก็ได้ แต่ว่ายังไม่ได้ติดแอร์นะครับ ตรงส่วนนี้ แล้วก็ฝั่งขวามือครับ เข้ามาจะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ครับ จะเป็นเตียงแบบ king size นะครับ พร้อมกับตัวเฟอร์นิเจอร์ที่ built-in ตามรูปเลยครับผมเนี่ย ตามที่ให้ดูตรงนี้เลย สวยมากๆ ทีวีในห้องนอนถ้าต้องการเรามีให้ด้วยนะครับ ในส่วนถัดมาจะเป็นในส่วนของตัว walk-in closet ก็คือเป็นห้องแต่งตัวขนาดใหญ่อย่างนี้เลย ทุกห้องติดแอร์นะครับ นี่ก็จะมีติดแอร์ให้ เนี่ยจะเป็น walk-in closet แบบขนาดใหญ่มากๆครับ ก็เหมาะคนที่อยู่เป็นครอบครัวเสื้อผ้าเยอะ หน้าต่างฝั่งนี้ถ้าเปิดออกไปก็จะเป็นในส่วนของตัวสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำของตัวโครงการ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านนอกดีกว่า โอเค แล้วก็ภายในห้องนอนครับ จะมีตัว ห้องน้ำที่มีอ่างจากุชี่นะครับ เป็นอ่างจากุชี่ระบบอย่างนี้เลย แล้วก็มีตัวอ่างล้างหน้าแบบตัวสองแบบสองอ่างนะครับ แล้วก็มีในส่วนของโซนยืนอาบ เผื่อไม่ต้องการแช่ก็ปกติทั่วไป โซนยืนอาบ โซนชักโครกแยกกันอย่างชัดเจนเลยครับผม ห้องนี้เป็นไซส์สองร้อยตารางเมตร สองห้องนอน สอง สองห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีหนึ่งห้องแต่งตัวครับผม อ่า อีกห้องนอนจะอยู่ในฝั่งของตรงนี้ครับผม ซึ่งตรงนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับ เข้ามาก็จะมีในส่วนของตัวแยกออกมาเนี่ย เหมาะจะเป็นห้องนอนเด็กหรือจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ครับ เพราะว่าในส่วนของห้องตรงนี้จะมีประตูที่เปิดออกไปตรงระเบียงข้างนอกได้ด้วยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูระเบียงข้างนอกทั้งหมด แล้วก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องที่เป็นห้องน้ำจริงๆมันก็เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่ามันเล็กกว่าห้องน้ำตรงนู้นแค่นั้นเองห้องน้ำตรงนี้ซึ่งถ้าเราดึงมู่ลี่ขึ้นเนี่ย มันก็จะเห็นวิวระเบียงทั้งหมดเลย ก็จะมีตัวตัวอ่างอาบน้ำตรงนี้ให้ด้วย แล้วก็จะมีโซนของยืนอาบ ในส่วนของตรงนี้ที่เป็นโซนยืนอาบนะครับ จากนั้น ไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือเขาจะมีตัวระเบียงครับเนี่ยเป็นประตูกระจกออกไปเลย ตัวระเบียงออกไป นี่คือระเบียงส่วนตัวนะครับ ระเบียงตรงนี้ก็คือไม่มีคนอื่นไม่สามารถมาใช้ระเบียงตรงส่วนนี้ได้ อ่า นี่คือระเบียงส่วนตัวของเราเลย ครับ นี่คือระเบียงทั้งหมด แล้วก็ตัวนี้เราก็สามารถปลูกไม้เอามา สามารถห้อยแขวนได้ตรงนี้นะครับดู แล้วก็ตรงด้านข้างนี้ก็สามารถเดินออกมาจากห้องที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่ครับผม เนี่ยวิวห้องเราก็จะมองเห็นสระว่ายน้ำในโครงการ อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำในโครงการนะครับ นี่คือวิวห้องเรา จะเห็นตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ เป็นห้องเดียวที่มีระเบียงครับ ห้องนี้เป็นห้องคอมไบครับ ห้องนี้ปล่อยเช่าอยู่ที่ เก้าหมื่น บาทนะครับ สองร้อย ตารางเมตร เหมาะคนที่ต้องการอยู่เป็นครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อขอนัดชมห้องกับผมได้ตามเบอร์หรือ ไอ ดี ไลน์ที่ผมทิ้งไว้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ